สวัสดีครับวิชาชีวเคมีของพืชนะครับนะ01402461ครับสำหรับ สัปดาห์นี้นะครับก็ มาดูเรื่องของการใช้ประโยชน์ซัลเฟตนะ sulfate assimilation นะ นิสิตได้เรียนเรื่องของการตรึงคาร์บอนนะได้แป้งได้น้ำตาลนะตรึงไนโตรเจน นะ หรือว่าการเกิดไนเตรต assimilation นะสำหรับ วันนี้นะครับก็มาดูอีกตัวหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันนะครับก็คือซัลเฟต assimilation นะซัลเฟตก็เป็นการ ใช้ นะประโยชน์นะการตรึงกำมะถันหรือว่าซัลเฟอร์นะครับนะ ซัลเฟอร์เนี่ยนะมันก็เป็นองค์ประกอบนะของสารชีวโมเลกุลหลายอย่างในร่างกายเราที่สำคัญที่นึกได้อันแรกเลยก็คือกรดอะมิโนนะซิสเตอีนนะแล้วก็เมทไทโอนีนนะเป็นกรดอะมิโน2ตัวที่มี กำมะถันหรือว่าซัลเฟอร์เป็นองค์ประกอบ นะ นอกจากนี้ซัลเฟอร์ S นะก็ยังเป็นองค์ประกอบของกลูตาไทโอน นะนิสิตได้ยินชื่อกลูตาไทโอนบ่อยๆนะโดยเฉพาะช่วงหลังเอามาใส่ในอาหารเสริมใส่ในผลิตภัณฑ์อาหารต่างๆนะขนม นะน้ำอะไรนะ พวกน้ำผลไม้น้ำอะไรที่เอามาเสริมนะบอกว่าช่วยเป็น antioxidant ในพวกนี้ นะครับกลูตาไทโอนนะกลูตาไทโอนก็ทำหน้าที่เป็น detoxifying agent นะของพืชด้วยนะกลูตาไทโอนเนี่ยในพืชมันก็ทำหน้าที่เป็น detoxifying agent นะช่วยกำจัด นะอนุมูลอิสระอะไรต่างๆที่เราจะดูกันต่อไปนะ แล้วก็ทำหน้าที่เป็น สารที่ใช้ในปฏิกิริยา oxidation reduction ในการขนส่งอิเล็กตรอนนะ electron transport นะ เช่นพวกไอออนซัลเฟอร์นะไอออนก็คือเหล็กนะ FeS นะ iron sulfur redox cluster นะ cluster ก็เป็นกลุ่มสารที่ทำหน้าที่ในการขนส่งอิเล็กตรอน นะ สำหรับสิ่งมีชีวิตพวกพืชพวกแบคทีเรีย fungi นะสามารถสังเคราะห์ สารนะพวกนี้ นะได้ นะจาก กระบวนการ sulfate assimilation นะครับที่เราจะดูกันนะ sulfate assimilation นะเกิดขึ้นที่ไหนนะในพืชก็จะเกิดขึ้นในคลอโรพลาสต์ นะ ที่เดียวกันกับที่เกิดการสังเคราะห์แสง นะครับ แต่ก็อาจจะเกิดในพลาสติด ของรากก็ได้พลาสติดก็คือออร์แกเนลที่มี membrane แต่ว่าไม่มีคลอโรฟิลล์นะพวกออร์แกเนลที่มี membrane หลายๆตัวก็เรียกว่าพลาสติดนะครับ พลาสติดที่อยู่ในรากก็แน่นอนนะไม่มีคลอโรฟิลล์นะรากที่อยู่ใต้ดินไม่ได้สังเคราะห์แสงนะ ทีนี้อัตราการเกิด sulfate assimilation ถ้าเทียบกับไนเตรตหรือว่าคาร์บอนไดออกไซด์แล้วเนี่ยก็ค่อนข้างต่ำ นะเพราะว่ามันจำเป็นในการผลิตสารที่มีปริมาณน้อยกว่า นะ sulfate assimilation จะเกิดขึ้นนะประมาณ 5% ของไนเตรต assimilation นะแล้วก็ถ้าเทียบกับการสังเคราะห์แสงนะคาร์บอนไดออกไซด์ assimilation เนี่ย sulfate assimilation จะคิดเป็นเพียงแค่1ในพันนะ 0.1 ถึง 0.2% ของคาร์บอนไดออกไซด์ assimilation นะครับ เนื่องจากปริมาณมันน้อยนี่แหละนะครับกิจกรรมของเอนไซม์ต่างๆก็ เกิดขึ้นน้อย นะทำให้ยากต่อการศึกษา นะครับ ความรู้เกี่ยวกับ sulfate assimilation ก็ยังเป็นท่อนๆกันอยู่ยังไม่ประติดประต่อนะครับก็ไม่สมบูรณ์นะรู้แค่บางส่วนนะครับ มาดู ซัลเฟตนะ assimilation นะครับ รูปนี้นะครับนะก็เป็นโมเดลนะไดอะแกรมนะครับ ตรงนี้คือเซลล์นะครับเซลล์ นะ เซลล์ตรงไหนเซลล์ใบนะมีคลอโรพลาสต์นะครับนะเซลล์ใบพืชเซลล์ใบพืชนะมีโซฟิลอะไรพวกนี้ก็จะมีคลอโรพลาสต์นะครับแล้วก็มีแวคคิโอ นะ ในส่วนของแวคคิโอเนี่ยปกติมันก็ทำหน้าที่สะสมนะสารต่างๆที่จำเป็นนะไว้ใช้ประโยชน์ นะครับนะซัลเฟตก็เหมือนกันนะครับเริ่มต้นจากนะ พืชก็ดูดน้ำนะจากดินนะครับนะซึ่งมีแร่ธาตุซัลเฟตละลายอยู่ นะซัลเฟตนะ SO4 2 ลบนะครับก็จะขึ้นมาตามไซเลม นะไปยังใบ นะทีนี้นะมันขึ้นมาได้ด้วยแรง transpiration stream นะครับ transpiration ก็คือการคายน้ำนะมีการคายน้ำก็ทำให้ดึงเอาซัลเฟตขึ้นมากับน้ำได้นะครับซัลเฟตก็จะผ่านเข้าสู่เซลล์นะส่วนหนึ่งก็จะไปเก็บไว้ในแวคคิโอ นะครับ นะแล้วก็ซัลเฟตนะส่วนที่เหลือก็นะมีการเข้าไปในคลอโรพลาสต์นะครับนะแล้วก็นะเปลี่ยนเป็นซัลไฟต์นะครับนะ reduce ถูก reduce จากซัลเฟตเป็นซัลไฟต์นะครับจากซัลไฟต์ก็คือ SO3 2 ลบนะเหลือจาก O4 เป็น O3 นะครับจาก ซัลไฟต์นะก็เปลี่ยนเป็นไฮโดรเจนซัลไฟด์ H2S นะครับ นะใช้ตัว reduce ก็คือ ferredoxin นะครับ ไฮโดรเจนซัลไฟด์ก็เอาไปสังเคราะห์ซิสเตอีนนะเป็นกรดอะมิโนที่มีซัลเฟอร์เป็นองค์ประกอบนะครับนะก็ลองดูคำอธิบายตรงนี้ก็ได้นะครับนะเดี๋ยวขยายให้ดูนะ ครับนะมาดูคำอธิบายสักนิดหนึ่งนะครับเขาบอกว่า Figure 12.1 นะภาพ 12.1 นะ Schematic นะ presentation of the sulfate metabolism in a leaf นะครับเป็นภาพแสดงนะ schematic ก็หมายความว่าทำให้เป็น โครงทำให้เป็น ไดอะแกรมนะครับให้เห็นชัดขึ้นนะครับ schematic presentation นะ ของ sulfate metabolism ในใบนะครับ Sulfate is carried by the transpiration stream into the leaves and is transported into the mesophyll cells นะครับนะซัลเฟตก็จะถูกพาขึ้นไปโดย ไปตามกระแสของการคายน้ำนะเข้าสู่ใบ แล้วก็จะถูกขนส่งไปยังเซลล์มีโซฟิล นะซึ่งที่เซลล์มีโซฟิลเนี่ยมันก็จะ ถูกขนส่งไปยังคลอโรพลาสต์นะผ่านตัว ขนส่งฟอสเฟตนะ phosphate translocator นะครับนะ ซัลเฟตนะก็จะถูก reduce นะที่นั่นนะครับกลายเป็นไฮโดรเจนซัลไฟด์ H2S นะแล้วก็ subsequently converted to cysteine ก็จะถูกเปลี่ยนในตามลำดับถัดมากลายเป็นซิสเตอีนนะซัลเฟตสามารถที่จะ สะสมอยู่ในแวคิโอได้ด้วย นะเซรีนจะถูก activate กลายเป็นอะเซทิลเซรีนก่อนที่จะมาทำปฏิกิริยากับไฮโดรเจนซัลไฟด์นะเพราะฉะนั้นการสังเคราะห์ซิสเตอีนตรงนี้ก็เกิดจากเซรีนนะครับ activate นะด้วย ATP นะครับนะเป็นอะเซทิล เซรีนนะครับแล้วก็กลายเป็น แล้วก็ค่อยมาทำปฏิกิริยากับไฮโดรเจนซัลไฟด์กลายเป็นซิสเตอีนนะครับ นะโอเคอันนี้ก็คือเรื่องของ การ เปลี่ยนนะครับซัลเฟตนะจากในดินให้กลายเป็นซิสเตอีนในคลอโรพลาสต์นะครับ ครับก็มาดูปฏิกิริยาสุทธินะที่เกิดขึ้นนะก็มีคำอธิบายอยู่ใน textbook นะครับก็ลองดูสักนิดหนึ่งนะครับเขาบอกว่า the basic scheme for sulfate assimilation in the mesophyll cells corresponds to that of nitrate assimilation นะ รูปแบบพื้นฐานของ การตรึงซัลเฟตในเซลล์มีโซฟิลเนี่ยก็ คล้ายๆกันนะครับกับ การตรึงไนเตรตนะครับซัลเฟตจะถูก reduce เป็นซัลไฟต์ by the uptake of two electron นะครับ ซัลเฟตถูก reduce เป็นซัลไฟต์โดยการรับเอา2อิเล็กตรอน นะครับแล้วก็ จากนั้นก็ไปรับเอาอิเล็กตรอนอื่นอีก6อิเล็กตรอนนะกลายเป็นไฮโดรเจนซัลไฟด์นะครับ SO4 2ลบบวก2อิเล็กตรอน ได้เป็น SO3 2ลบนะบวกน้ำจากนั้น SO3 2ลบก็คือซัลไฟต์นะก็รับอีก 6 อิเล็กตรอนนะกลายเป็น H2S นะครับได้ 3 น้ำนะครับ ทีนี้เขาก็บอกว่าในขณะที่แอมโมเนียนะก็จะเกิดการสังเคราะห์ขึ้นระหว่างการ reduce ไนไตรท์นะจำได้นะครับนะแล้วก็ถูกตรึงกลายเป็นกรดอะมิโนกลูตามีน นะครับ ไฮโดรเจนซัลไฟด์ก็เหมือนกันนะไฮโดรเจนซัลไฟด์ที่เกิดขึ้นระหว่างการ reduce ซัลไฟต์นะก็จะเข้าไปรวมกลายเป็นกรดอะมิโนซิสเตอีน นะครับ นะ ทีนี้ส่วนที่เหลือเขาก็อธิบายเรื่องของพลังงานที่ใช้อะไรต่างๆเราข้ามไปก็แล้วกันนะเอาเป็นว่าสรุปคือการตรึงซัลไฟต์เนี่ยใช้ การตรึงซัลเฟตเนี่ยนะครับใช้พลังงานมากกว่าการตรึงไนโตรเจนด้วยซ้ำไปนะครับใช้พลังงานเยอะนะครับ ทีนี้นะก็กลูตาไทโอนนะครับนะกลูตาไทโอน นะกลูตาไทโอนทำหน้าที่เป็น antioxidant เป็นสารต้านอนุมูลอิสระ และก็เป็นตัวกำจัด pollutant นะมลสาร ในเซลล์ นะ ซิสเตอีนในเซลล์พืชนะเอาไปใช้สร้างกลูตาไทโอนเพราะฉะนั้นสรุปตรงนี้ก็คือว่ากลูตาไทโอนสร้างมาจากซิสเตอีนอีกทีหนึ่งที่เราได้เรียนไปนะครับกลูตาไทโอนเป็นไตรเพปไทด์ก็คือเป็นกรดอะมิโน3ตัวมาต่อกันนะครับไตรเพปไทด์นะ อันนี้คือวิธีการสังเคราะห์กลูตาไทโอนนะครับนะ biosynthesis of glutathione นะ เริ่มต้นจากกลูตาเมต ก็เป็นกรดอะมิโนตัวหนึ่งกลูตาเมตเข้ารวมกับซิสเตอีน กลายเป็นแกมมา นะกลูซิสนะครับก็คือกลูตาเมตกับซิสเตอีนมาต่อกันนะครับก็เป็นไดเพปไทด์ใช้พลังงานจาก ATP ใช้เอนไซม์แกมมา glutamyl cysteine synthetase นะจำได้ไหมเราเคยเรียนใน biochem 2ว่าถ้าชื่อเอนไซม์เป็น synthetase มี T นะ synthetase ใช้พลังงานจาก ATP ถ้าไม่ต้องการพลังงานจาก ATP ก็เป็น synthase นะครับชื่อยาวต้องการ ATP ชื่อสั้นไม่ต้องการ ATP นะในกรณีนี้ต้องการ ATP ก็เป็น synthetase นะครับจากนั้นไกลซีนก็เข้ามาอีกตัวหนึ่งอีกโมเลกุลหนึ่งนะครับใช้พลังงานจาก ATP ใช้เอนไซม์กลูตาไทโอนซินทีเทส นะครับก็จะได้เป็นตัวนี้นะเป็นแกมมานะ กลูตามิล นะแล้วก็ซิสเตอีนนะแล้วก็ไกลซีนก็สรุปว่ากลูตาไทโอนเกิดจากกรดอะมิโน3ตัวคือกลูตาเมต นะซิสเตอีนแล้วก็ไกลซีนมาต่อกันนะครับนะเป็นกลูตาไทโอนนะสีแดงตรงนี้คือซิสเตอีนนะครับที่มีหมู่ซัลฟาไฮดริลนะหมู่ SH นะครับซัลเฟอร์ก็มาจากดินมาจากซัลเฟตนั่นเองนะ ครับทีนี้อย่างที่บอกว่ากลูตาไทโอนเนี่ยมันเป็นตัวที่ใช้กำจัด สารพิษ นะกำจัดในพืชนั่นแหละไม่ใช่ว่าเรากินแล้วจะเอาไปกำจัดในตัวเราอะไรนะก็คือว่าพืชมันมีกลูตาไทโอนเพื่อ เอาไว้กำจัดสารพิษที่เข้าสู่ ต้นพืชนะครับลองดูรูปนี้นะครับเขาอธิบายไว้ว่ายังไงลองดูก่อนนะเขาบอกว่า figure 12.6 นะ detoxification of a herbicide นะการกำจัดสารพิษนะก็คือพวก นะยาปราบศัตรูพืช นะครับ herbicide นะ herb แปลว่าพืช นะแปลว่าสมุนไพรแปลว่าไม้พุ่ม herbicide คือยาปราบศัตรูพืช จริงๆมันคือ herbicide คือยาฆ่าหญ้านะเอางั้นแล้วกันนะครับ herbicide นะครับนะ herbicide นะกำจัดวัชพืชนะครับ โอเคทีนี้นะครับกลูตาไทโอนนะครับนะกลูตาไทโอน GSH อันนี้เป็นตัวย่อของกลูตาไทโอนนะครับ GSH นะครับกลูตาไทโอนจะถูก conjugate นะครับเข้าไปยึดเกาะ conjugate แปลว่าเข้าไปเกาะเข้าไปยึดเข้าไปจับนะครับ conjugate กับ ยาฆ่าพืชยาฆ่าหญ้านะ herbicide นะครับ นะ แล้วก็ต่อมาก็จะถูกปั๊มเข้าไปใน vacuole นะครับโดยใช้ตัว translocator นะแปลว่าตัวขนส่งกลูตาไทโอนนะ หลังจากย่อยสลาย herbicide นะก็จะ สะสมอยู่ตรงนั้นนะครับนะ Alternatively นะ GS conjugate can also be degraded in the cytosol นะครับอีกช่องทางหนึ่งก็คือว่า สามารถที่จะเข้าไป ย่อยใน ไซโตซอลก็ได้เหมือนกันนะครับนะทีนี้มาดู ไดอะแกรมนะครับ herbicide นะยาฆ่าหญ้านะ ยาฆ่าวัชพืชยาปราบวัชพืชนะ herbicide นะครับไปรวม conjugate กับกลูตาไทโอนกลายเป็น GS herbicide นะจากนั้นขนส่งเข้า vacuole นะปั๊มเข้าสู่ vacuole ใช้พลังงานจาก ATP ผ่านกลูตาไทโอน translocator นะ GS herbicide ก็ไปอยู่ใน vacuole แล้วก็ย่อยสลายเก็บไว้ใน vacuole นะครับเมื่อเก็บอยู่ใน vacuole แล้วก็ไม่เป็นพิษกับพืชแล้วนะครับ ทีนี้นะครับมันก็มี ตัวกลูตาไทโอนนะเข้ามานะครับเข้ามารวมกันเยอะๆหลายๆโมเลกุลนะกลูตาไทโอนหลายๆโมเลกุลมารวมกัน จะได้สารที่เรียกว่าไฟโตเคลาติน นะไฟโตคีลาติน มาจากคำว่า chelating นิสิตรู้จัก chelating agent ใช่ไหมครับสารที่สามารถจับกับโลหะได้ chelate นะ chelate แปลว่าจับกับโลหะในนี้คีเลตินก็มาจาก chelate นั่นแหละ phyto แปลว่าพืชนะไฟโตคีเลตินนะครับเป็นกลูตาไทโอนหลายๆโมเลกุลมาต่อกันนะใช้เอนไซม์ phytochelatin synthase นะครับ นะ phytochelatin synthase นะครับก็ควบแน่นนะกลูตาไทโอน2โมเลกุลนะตัวซ้ายตัวขวาเข้าด้วยกันนะครับนะไกลซีนหลุดนะครับ เอนไซม์ตัวนี้นะถูก activate โดยโลหะหนักนะเช่นแคดเมียม2บวกนะเงินนะตะกั่ว ทองแดงปรอทสังกะสีพวกนี้นะโลหะหนักจะมากระตุ้นการทำงานนะครับ นะไกลซีนหลุดนะครับไกลซีนหลุดแล้วก็ได้เป็นกลูตาเมตกับซิสเตอีน2โมเลกุลต่อกันแล้วมาต่อด้วยไกลซีนนะไปเรื่อยๆนะครับนะกลายเป็นกลูตาเมตกับซิสเตอีนซ้ำ N นะ N อยู่ระหว่าง2ถึง11นะครับสารตัวนี้แหละเรียกว่าไฟโตคีเลติน นะครับ นะ คำอธิบายภาพเขาบอกว่าการสังเคราะห์ไฟโตคีเลตินนะเอนไซม์ phytochelatin synthase นะจะตัดพันธะเพปไทด์ระหว่างซิสเตอีนกับไกลซีน นะของโมเลกุลกลูตาไทโอนแล้วก็ย้าย alpha amino group ของกลูตาเมต นะไปยังกลูตาไทโอนตัวที่2นะครับ แล้วก็ ไปยังเนี่ย liberated carboxyl group นะ of the cysteine นะ liberated carboxyl group ก็คือตัวนี้นะครับ นะ carboxyl group ตัวนี้นะครับของซิสเตอีนนะครับ นะ แล้วก็ต่อกันนะครับนะต่อกันนะต่อกันก็กลายเป็นกลูตาเมตซิสเตอีนแล้วก็ไกลซีนเข้ามาต่อนะครับ Long chain phytochelatin are formed by repetition of this reaction ก็จะได้ไฟโตคีเลตินที่เป็นโซ่ยาวนะโดยการซ้ำนะ repetition นะการทำซ้ำปฏิกิริยานี้ไปเรื่อยๆนะ2ถึง11 ครั้งนะครับอันนี้คือไฟโตคีเลตินนะครับ ทีนี้ นะไฟโตคีเลตินนะครับนะมันทำงานยังไงนะครับดูรูปนี้นะครับนะอันนี้ข้างบนก็คือไฟโตคีเลตินนะครับมันจะเข้าไปจับกับโลหะในกรณีนี้สีแดงคือแคดเมียมนะครับนะจับแคดเมียมไว้แบบนี้นะครับ detoxification of heavy metal by phytochelatin นะการ กำจัดพิษโลหะหนักโดยไฟโตคีเลตินนะ โลหะหนักจากนะโลหะหนักจะสร้างไม่ใช่จากนะฟอร์มนะไม่ใช่ from นะโลหะหนักจะสร้าง complex สารเชิงซ้อนกับ thiol group thiol group ก็คือ SH นะครับ SH นะ thiol group ของซิสเตอีน นะ แล้วก็เมื่อจับกันแบบนี้แล้วก็จะไม่สามารถจะก่อพิษได้แล้วนะโดนดักขังไว้ในกรงแบบนี้นะครับนะ โอเคนะครับนะคำอธิบายก็จะมีตรงนี้นะเราข้ามไปกันแล้วกันนะครับ โอเคทีนี้มาดูตรงนี้นะครับนะนี่ก็จะสัมพันธ์เกี่ยวเนื่องกับ paper ที่เราจะดูกันต่อไปนะครับ Exposure to heavy metals can therefore lead to a dramatic depletion of the glutathione reserve in the cell นะ การที่ไปสัมผัสกับโลหะหนัก นะก็จะนำไปสู่การลดลงอย่างชัดเจน นะของกลูตาไทโอนที่สะสมไว้ในเซลล์ ประโยคนี้หมายความว่ายังไง หมายความว่าถ้ามีโลหะหนัก เยอะ นะพืชมันก็จะต้องเสียกลูตาไทโอนไปในการเอาไปสร้างเป็นไฟโตคีเลติน เพื่อกำจัดโลหะหนัก คือโลหะหนักมันไปกระตุ้นให้เกิดการสร้างไฟโตคีเลติน การสร้างไฟโตคีเลตินมันต้องใช้กลูตาไทโอนนะถ้ามีโลหะหนักมากนะครับกลูตาไทโอนก็จะหายไปจากเซลล์ถูกไหมครับ เอาไปสร้างไฟโตคีเลตินหมดนะเขาบอกว่า the phytochelatin load with heavy metal are pumped นะ like the glutathione conjugates into the vacuole นะไฟโตคีเลตินนะไฟโตคีเลตินที่มีโลหะหนักเกาะอยู่เนี่ยก็จะถูกปั๊มไปอยู่ใน vacuole นะซึ่ง ใช้พลังงานจาก ATP นะครับ because of เพราะเนื่องจากนะสิ่งแวดล้อมที่เป็นกรดใน vacuole โลหะหนักจะถูกปลดปล่อยออกจากไฟโตคีเลติน แล้วก็จะสะสม นะในที่นั่นนะครับเป็นซัลไฟด์ นะครับไปสะสมในรูปซัลไฟด์ก็เป็นโลหะหนักที่เป็นรูปซัลไฟด์นะครับบางครั้งก็จะเป็นผลึกเล็กๆ microcrystalline sulfide complex อยู่ใน vacuole อันนี้ก็ตรวจสอบได้นะครับ จากตรงนี้ก็จะเห็นว่าพืชมีกลไกในการกำจัดโลหะหนักโดยการไปสะสมไว้ในแวคคิโอนะในรูปซัลไฟด์นะโดยใช้ไฟโตคีเลตินหรือกลูตาไทโอนเนี่ยมาเป็นตัวกำจัดนะครับนะเขาบอกว่านะประสิทธิภาพของพืชที่จะนะจัดการกับโลหะหนักเนี่ยนะโดยการไปบายนะไปเชื่อมต่อเข้ากับไฟโตคีเลตินนะก็มนุษย์เราก็เอาใช้มนุษย์เราก็เอาตรงนี้มาใช้ประโยชน์นะครับ นะในการกำจัดพิษในดินนะ detoxify soil นะที่ ปนเปื้อนโลหะหนักเอาพืชมากำจัดโลหะหนักนั่นเองนะกระบวนการนี้ก็ตั้งชื่อว่า phytoremediation นะการบำบัด พิษ นะโดยใช้พืช phytoremediation นะซึ่ง phytoremediation เนี่ยในอนาคตนะก็น่าสนใจว่าจะมีประโยชน์มากนะครับนะเพราะอะไรเพราะว่ามัน less costly ประหยัดนะประหยัดงบประมาณนะราคาถูกกว่าวิธีอื่นๆที่จะกำจัด โลหะหนักในดินนะครับ นะ พืชที่มีประสิทธิภาพสูงนะในการกำจัดโลหะหนัก นะครับนะ โดยการที่นั้นดูดเข้ามาทางราก นะแล้วก็มีกระบวนการที่ สังเคราะห์ไฟโตคีเลตินนะครับให้ได้มากๆนะก็มีการพัฒนาขึ้นมานะหาพืชที่มีประสิทธิภาพดีเนี่ยนะครับโดยการปรับปรุงพันธุ์นะ breeding หรือว่า genetic engineering พันธุวิศวกรรม เพื่อทำให้ได้พืชที่ ดูดโลหะหนักเก่งกำจัดเก่งนะไฟโตคีเลตินนะครับ ครับก็ เดี๋ยวก็มาดูนะครับ paper ที่เกี่ยวกับการ กำจัด นะกำจัด โลหะหนักนะในดินนะ phytoremediation นะ ซึ่งเขาก็จะเลือกพืชที่เป็นพืชที่ invasive นะพืชรุกราน พืชรุกรานเช่นผักตบชวากระถินยักษ์อะไรพวกนี้ซึ่งมาจากต่างถิ่นแล้วก็เจริญเติบโตได้รวดเร็ว นะครับ เพราะอะไรนะครับก็จะมีคำสรุปไว้ใน ภาพนี้นะครับนะมีสรุปไว้ในภาพนี้ซึ่งเป็นเขาเรียกว่า graphical abstract นะครับ paper สมัยใหม่เนี่ยเขาจะทำ graphical abstract ไว้ให้นะในเว็บนะครับเพื่อที่ว่าจะได้เข้าใจ paper นั้นๆได้รวดเร็วนะสะดวกขึ้นน่าสนใจมากขึ้นนะครับอันนี้ก็เรียกว่า graphical abstract เป็นบทคัดย่อแบบใช้รูปแทนคำพูดนั่นเองนะก็เดี๋ยวนิสิตไปอ่าน paper คร่าวๆดูนะครับแล้วเดี๋ยวก็จะมาสรุปให้ในคลิปต่อไปนะครับนะวันนี้เดี๋ยวแยกคลิปแล้วกันนะครับจะได้ไม่ยาวเกินไปแยกดูทีละเรื่องได้สะดวกนะก็ในคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ก่อนนะครับ